อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับคุณครู Suwaiyah saro อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป .ห้า และสำหรับในวันนี้นะคะะเราจะมาเรียนต่อจากคาบที่แล้วกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยจะเรียนในหัวข้อเรื่องโจทย์ปัญหานะคะ เกี่ยวกับการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก และหาความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ โดยจะเป็นคาบที่สี่นะคะ และจะเป็นคาบสุดท้ายนะคะสำหรับหัวข้อเรื่องนี้ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะค่ะ และสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก และความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้นั่นเองค่ะค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวอย่างที่เจ็ดกันแล้วนะคะ สำหรับโจทย์ปัญหาในวันนี้นะคะ โจทย์มีอยู่ว่าถังพลาสติกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ วัดขนาดภายในได้กว้าง สี่สิบ เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตรนะคะ และสูง ห้าสิบ เซนติเมตรด้วยกัน ระดับน้ำสีย้อมผ้าในถังสูง สามสิบ เซนติเมตร มีน้ำสีย้อมผ้าในถังกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยกันนะคะ อ่า ดังนั้นจากโจทย์นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ถามว่าน้ำสีย้อมผ้านะคะ ในถังนี้จะมีจำนวนเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยกันนะคะ อ่า ก็คือโจทย์ถามถึงปริมาตรนั่นเองค่ะ และในส่วนที่โจทย์กำหนดให้คือเป็นถังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ วัดขนาดภายในได้กว้าง สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ยาว หกสิบ นะคะ และสูง ห้าสิบ เซนติเมตร ระดับน้ำสีย้อมผ้าในถังสูง สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ซึ่งจากโจทย์นะคะ นักเรียนสามารถที่จะลองวาดภาพนะคะ คร่าวๆได้นะคะ เพื่อที่จะให้ทำให้เรานั้นมองเห็นภาพได้ชัดเจน และก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างมาให้เป็นลักษณะของถังพลาสติกที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยวัดขนาดภายในนะคะ กว้าง สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ คือด้านนี้คือความกว้างนั่นเองค่ะ ครูเขียนย่อนะคะ เป็นกอไก่ และความยาวนะคะ คือ หกสิบ เซนติเมตรด้วยกันนะคะ ยอยักษ์คือความยาว และความสูงคือ ห้า ห้าสิบ นะคะ อ่า ดังนั้นความสูงคือ ห้าสิบ เซนติเมตร และ ระดับน้ำสีย้อมผ้าในถังสูง สามสิบ เซนติเมตรด้วยกันนะคะ อ่า ทีนี้มีน้ำสีย้อมผ้าในถังกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยกันนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ แสดงวิธีทำนะคะ เพื่อที่จะหาคำตอบนะคะ โดยจากรูปจะเห็นได้ว่านะคะ เราสามารถที่จะหาคำตอบได้โดยใช้นะคะ จากสูตรที่มีอยู่ว่าปริมาตรนั้นนะคะ ปริมาตรสามารถหาได้โดยเอาความกว้างมาคูณกับความยาวและคูณความสูงนั่นเองค่ะ และปริมาตรของน้ำสีย้อมผ้าในถังนะคะ จะเห็นได้ว่าเราต้องเอานะคะ ความกว้างของถังคือ สี่สิบ ความยาวคือ หกสิบ และความสูงนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ จากโจทย์กำหนดมาให้ตรงนี้ความสูง ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ อ่า ก็คือเป็นความสูงของถัง แต่โจทย์ต้องการหาว่าน้ำระดับน้ำสีย้อมผ้า ดังนั้นเราต้องใช้ความสูงที่เป็นอะไรคะ อ่า ก็คือระดับของน้ำนั่นเอง ก็คือเท่ากับ สามสิบ เซนติเมตรด้วยกันนะคะ มาแทนค่าลงในสูตร เราจะไม่ใช้ความสูงที่เป็นความสูงของถังนะคะ อ่า ดังนั้นเอาตัวเลขมาคูณกัน คำตอบที่ได้ก็คือจะเท่ากับ เจ็ดหมื่นสองพัน และหน่วยปริมาตรก็คือลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะคะ เป็นตัวอย่างที่แปดนะคะ จากโจทย์ ตู้ปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดขนาดภายในได้กว้าง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ สูง สามสิบ เซนติเมตร ระดับน้ำในตู้ปลาสูง สิบสอง เซนติเมตร ตู้ปลานี้ มีน้ำนะคะ กี่ลิตรนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ อ่า จากโจทย์กำหนดให้ว่าตู้ปลาเป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยม วัดขนาดภายในกว้างคือ ยี่สิบห้า ยาวคือ ห้าสิบ นะคะ อ่า กว้างคือ ยี่สิบห้า ยาวคือ ห้าสิบ และ ความสูงคือ สามสิบ นะคะ อ่ะ คุณครูจะขอเขียนตัวย่อนะคะ เป็นกยศนะคะ กว้างยาวและสูง และระดับน้ำในตู้ปลาสูงเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นความสูงนะคะของ น้ำนั่นเองนะคะ และสิ่งที่โจทย์ต้องการหาว่าตู้ปลานี้มีน้ำกี่ลิตรนะคะ ดังนั้นน้ำในตู้ปลานี้มีรูปร่างเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งกว้าง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร และสูง สิบสอง เซนติเมตร เราสามารถที่จะหาปริมาตรน้ำได้โดยใช้วิธีเดียวกันกับการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ หาคำตอบได้แล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนหน่วยนะคะ จากลูกบาศก์เซนติเมตรให้เป็นให้เป็นลิตรนะคะอ่าเนื่องจากว่าโจทย์ต้องการถามหาให้ให้หน่วยเป็นลิตรนั่นเองค่ะ ค่ะและปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคือเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง ดังนั้นนะคะน้ำในตู้ปลาจะมีปริมาตรก็คือกว้างคือ ยี่สิบห้า คูณความยาวคือ ห้าสิบ และความสูงของน้ำนะคะ เราจะใช้ความสูงที่เป็นของของน้ำนะคะ ก็คือ สิบสอง นั่นเองค่ะ ดังนั้นคูณกันแล้วคำตอบที่ได้คือเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และเนื่องจากนะคะเราสามารถหาคำตอบนะคะ โดยตอบให้เป็นลิตรนั้น โดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยนะคะที่ว่า เนื่องจากว่า หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลิตรนะคะ ดังนั้นจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ จะทำให้เป็นลิตร แสดงว่าเราต้องเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปหารด้วย หนึ่งพัน นั่นเอง คำตอบที่ได้ก็คือจะเท่ากับ สิบห้า ลิตรนั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ ตอบตอบคือเท่ากับ สิบห้า ลิตรค่ะ ค่ะ และเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับในวันนี้นะคะ การเรียนในวันนี้ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาปริมาตรหรือว่าความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นก็คือเราจะใช้นะคะ สูตรเดียวกันเลยก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอลาเพียงแค่นี้นะคะ และมาเจอกันใหม่ต่อในคาบหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์